วัดถ้ำกองเพลบ้านถ้ำกองเพลตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูคือพื้นที่แห่งพระมหากรุณาธิคุณความผูกพันระหว่างราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยสถานที่แห่งนี้คือศูนย์รวมแห่งความรู้รักสามัคคีศูนย์รวมแห่งศรัทธาที่ปวงประสบกนิกรในภาคอีสานได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนและแนวทางการปฏิบัติพระราชกรณียกิจใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ดำเนินชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน
ความผูกพันอันแน่นแฟ้นของพระมหากษัตริย์ไทยกับพระพุทธศาสนาประจักษ์ให้เห็นด้วยการทรงไว้ซึ่งความเป็นธรรมราชาในการปกครองแผ่นดินดังพระราชกรณียกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณวัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู อันล้วนเป็นพระราชกรณียกิจที่แสดงให้เห็นถึงพระราชศรัทธาแห่งธรรมและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้การอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ทรงสืบสานพระราชจริยวัตรในการอุปถัมภ์บำรุงคณะสงฆ์สืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชศรัทธาและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันนี้ยังตราตรึงอยู่ในหัวใจประสบกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยพระราชกรณียกิจล้วนเป็นแบบอย่างสร้างพลังศรัทธาและแรงบันดาลใจให้พุทธศาสนิกชนเกิดปิติศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดสายทานแห่งพระมหากรุณาธิคุณร่วมกันตั้งปณิธานที่จะทำความดีและดำรงความเจริญของพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ประเทศไทย
ชาวอุดรแล้วก็ชาวหนองบัวลำพูนะคะมีความภาคภูมิใจมากในสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทรงเห็นคุณค่าของพระศาสนานะคะตั้งแต่รเก้านะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีท่านได้ทรงเสด็จมาที่วัด ถ้ำกองเพลนะคะมาพบหลวงปู่ขาวนะคะได้ยี่สิบกว่าปีแล้วแล้วก็ทรงสร้าง น้ำบ่อน้ำบาดาลซึ่งอยู่ด้านนั้นไว้เพื่อให้ชาวหนองบัวลำพูนะคะได้ได้ใช้งานกันนะตลอดระยะเวลาที่ที่เราได้สัมผัสนะคะตั้งแต่พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์นะคะพระองค์ท่านจะไม่เคยทิ้งทางด้านของพระพุทธศาสนานะคะท่านเดินดำเนินรอยตามเสด็จพ่อรเก้าตลอดนะคะซึ่งสร้างความปิติยินดีให้กับชาวพุทธนะคะเป็นอย่างยิ่งชาวอุดรแล้วชาวหนองบัวรู้สึกปลื้มปิตินะคะในพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์นะคะในครั้งนี้ค่ะ
พระราชกรณียกิจด้านการศาสนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงปฏิบัติล้วนเป็นแบบอย่างให้ประชาชนในชาติยึดมั่นมีศรัทธาในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพระเกจิอาจารย์พระวิปัสสนาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย คือพระราชศรัทธาในการจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สืบทอดด้วยพลังศรัทธาพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าโดยมีพระราชภาวนาวชิรากรอินทวายสันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพล และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นสถานที่เก็บอัฐิและรวบรวมเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโยซึ่งเป็นพระเถระสายวิปัสสนาที่มีจริยานุวัตรหนักแน่นมั่นคงในธรรมปฏิบัติได้เป็นที่ปรากฏแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป สำหรับเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตแห่งนี้เป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต อดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำกองเพลต่อจากหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นพระเถระที่ทำรงสมณคุณและสมณธรรมอย่างงดงาม
สายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อปวงประสบกนิกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงดำเนินมาอย่างต่อเนื่องกลายเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดสร้างความสงบร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์อย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ